วันนี้จะปาเปื้อนๆกู้คนมาแอ่วชมผ่อหมู่บ้านโรงแรมที่สร้างด้วยหิมะทั้งหมดนะเจ้า ว่าใจ๊หิมะเต้าใด และใจ๊น้ำแข็งเต้าใดในก๋านก่อสร้างนะเจ้า ตวยแมวมาผ่อข้างในนะเจ้าว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะเจ้า ทั้งภาพวาดต่างอาตามผนังนะเจ้าที่เปิ้นแกะสลักทั้งหมดด้วยหิมะนะเจ้า มาและการที่เฮามานอนพักเนี่ยอ่าพัก อ่าคืนละเต่าใดนะเจ้าคืนอ่าคืนละเต่าใดต่อคืนเนาะตวยแมวมาเลยเจ้า บอกก่อนนะเจ้าว่า อ่าที่แมวมา อ่าบอกคือเปื้อนๆนี่บ่ได้ว่ามาโฆษณาให้ทางโรงแรมนะเจ้าบ่ใจนะเจ้าแต่ว่าเพราะว่าเฮามานอนพักที่นี่เนาะเฮามานอนพักนะเจ้าเฮาก็เลยหันภาพงามๆก็เลยเก็บมาฝากเอาความแปลกมาฝากคือเปื้อนๆเฮากันนะเจ้าว่ามันแตกต่างจากบ้านเฮาต่อใดนะเจ้า เดี๋ยวอันฮื้อเปื้อนๆตัวแมวมาเลยเด้อเฮามาพอภาพเอ่อสวยๆงามๆกันนะเจ้ามาดูกันว่าภาพผนังนะเจ้าและการแกะสลักอ่าที่สวยงามข้างในเป็นอย่างใดนะเจ้าตัวแม่ยายแมวมาพอเด้อว่าโรงแรมนี้อ่าใช้น้ำแข็งอ่า และหิมะทั้งหมดในการสร้างนะเจ้าต่อใดนะเจ้า โรงแรมน้ำแข็งนี้นะเจ้าใช้หิมะทั้งหมดนะเจ้าสาวล้านกิโลกรัมสโนนะเจ้า และการใช้น้ำแข็งนะเจ้าสามแสนห้าหมื่นกิโลกรัม น้ำแข็งนะเจ้าต่อต่ออ่าโรงแรมหลังนี้นะเจ้า ในการก่อสร้างเนาะ อ่าส่วนค่า ค่าเข้าพักต่อคืนนะเจ้า ค่าเข้าพักพักต่อคืนก็ จะตกอยู่คืนละหกร้อยห้ายูโรนะเจ้าหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยเฮาก็จะอยู่ตีสองหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสี่บาทต่อหนึ่งคืนนะเจ้า ในอ่ามีรวมอาหารเช้าตัวนะเจ้าในเอ่อที่เฮาจะมาเข้าพักในนี้เนาะ ถ้าเฮาเข้าพักในนี้นะเจ้าเฮาก็จะสามารถถ่ายภาพต่างๆนะเจ้าอันนี้ก็คือห้องนอนแต่ละห้องนะเจ้าเดี๋ยวจะเฮาคือเปิ่นๆเฮาพอแต่ละห้องนอนกันเด้อว่าเป็นยังไงนะเจ้านี่ก็คือข้างในห้องนอนนะเจ้า ในห้องนอนแต่ละห้องเนาะอันนี้ก็คือมีสามเตียงนอนนะเจ้า ภาพตามผนังนี่ก็งามงามนะเจ้า ทั้งหมดที่เปิ่นแกะสลักนี่ด้วยหิมะทั้งนั้นนะเจ้าในนี้ทั้งหมดจะจะใช้แต่หิมะแล้วก็น้ำแข็งในการก่อสร้างเนาะอย่างประตูนี่เปิ้นใช้น้ำแข็งนะเจ้าแต่ว่าอย่างผนังอย่างต่างๆนี่เปิ้นใช้หิมะนะเจ้า อย่างเตียงนอนนี่เปิ้นก็ใช้น้ำแข็งนะเจ้า เปิ้นก็ใช้น้ำแข็งในการอ่าทำเตียงนอนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นผนังนะเจ้าถ้าเป็นผนังเปิ้นใช้ด้วยน้ำแข็งนะเจ้า ที่เปิ่นแกะสลักอันรูปสัตว์อันอย่างต่างๆนะเจ้าเป็นภาพอันอย่างที่สวยงามมากเลยนะเจ้า ก็จะป้าเพื่อนๆเขาเดินอ่าชมหอข้างในว่ามันสวยงามขนาดไหนนะเจ้า บัดนี้อันนี้เด้อเด้อเดี๋ยวเขาก็ก้อยเข้าไปพอแต่ละห้องนะเจ้าว่าเป็นยังไง นี่นะเจ้าการการที่เขาเข้ามาพักนะเจ้าก็จะมีเป็นห้องเป็นห้องจะอี้นะเจ้าถ้าเขาเข้ามาพักแล้วเขาก็สามารถเดินดูอ่าทั่วๆอ่ากู้ห้องได้เลยนะเจ้าแล้วก็ดูภาพผนังนะเจ้าการการแกะสลักของเปิ้นนะเจ้าแต่ละห้องจะบ่เหมือนกันนะเจ้า แต่ละห้องจะแตกต่างกันออกไปเนาะ เตียงนี่จะคล้ายๆกันนะเจ้าจะคล้ายๆกันบางอ่าบางห้องก็จะมีเตียงเดียวนะเจ้านี่เปิ้นก็จะมีสไลเดอร์ของน้ำแข็งนะเจ้าคืออ่าคนที่เปิ้นมาเข้าพักที่นี่นะจะมาเล่นตัวเด้อ จะมีสไลเดอร์น้ำแข็งคืออ่าบ่ว่าคนใหญ่คนอ่าละอ่อนนะเจ้าก็เข้าเล่นได้เลยนะ แล้วก็ในห้องแต่ละห้องนะเจ้าแต่ละห้องการแกะสลักก็เหมือนเหมือนกันนะเจ้าแต่ละภาพเนาะแต่ละภาพ อ่าที่เปิ้นแกะสลักออกมานะเจ้าจะแตกต่างกันออกไปนะเจ้าบนข้างบนบันไดนี่ทุกขั้นทุกตอนทำไปด้วยน้ำแข็งแล้วก็หิมะทั้งนั้นนะเจ้าบันไดตีขึ้นนี่เนาะ ทุกอย่างตีนี่อาจะบ่มีสิ่งแปลกปลอมเลยนะเจ้าจะมีเป็นทำทุกอย่างด้วยน้ำแข็งทั้งหมดนะเจ้า แม้แต่บันไดขึ้นไปเล่น ตั๋วการลื่นนี่ก็เป็นหิมะทั้งหมดนะเจ้า การที่เรามานอนอ่าพักที่นี่นะเจ้าถึงแม้จะบ่มีประตูล็อกนะเจ้าแต่ความปลอดภัยที่นี่สูงมากนะเจ้า แล้วถ้าอ่าเรามาพักคืนหนึ่งอ่าแล้วถ้าเรามาเข้าพักที่นี่แล้วนะเจ้าอย่างเขาใจ อ่า สองหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสี่ บาทเนี่ย ต่อคืนเนี่ยมีอีหยังพ่องที่รวมอยู่ในอ่าใน ในการที่เขาใจอ่าตัวนี้นะเจ้าก็จะมีอาหารเจ้าเนาะ ก็จะมีอาหารเจ้าแล้วก็มี มีถุงนอนนะเจ้ามีถุงนอนเก็บความร้อนนะเจ้า คุณภาพสูงเนาะถุงนอนเก็บความร้อนคุณภาพสูงด้านในทำจาก อ่าทำจากผ้าอ่าฟรีซนะเจ้า เก็บความร้อนได้ดีและอุ่นมากนะเจ้า การที่เรามาพัก อ่าต้องใช้เวลาจองเป็นเดือนนะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูการท่องเที่ยวเนาะ อ่านักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลยนะเจ้าการที่เขาจะมาเข้าพักเขาก็ต้องจองนะเจ้าอย่างภาพผนังนี่ก็งามงามนะเจ้า นี่ก็คือแต่ละห้องนะเจ้าแต่ละห้องตีอัน ข้างในที่เปิ้นแกะสลักนะเจ้า แม้แต่ผ้าม่านเปิ้นก็สร้างด้วยหิมะทั้งนั้นนะเจ้าเปิ้นแกะสลักด้วยหิมะด้วยน้ำแข็งทั้งนั้นเนาะ จะป้าเปิ้นๆให้แอลเดินพอแอลชมแต่ละห้องแต่ละห้องนะเจ้าว่าภาพความสวยงามเป็นอย่างใดนะเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะก็ก้อยให้เปิ้นเขาเข้าไปพอตุ้ยกันนะเจ้า อย่างที่บอกถ้าเขามาพักที่นี่เขากว่าเขาจะได้มาพักได้เขาก็ต้องใช้เวลาจองเมินนะเจ้า ช่วงนี้อ่าฤดูการท่องเที่ยวเนาะฤดูกาลอย่างอ่าอย่างที่บอกผู้คนก็หลั่งไหลมาแอวทางเหนือนะเจ้าทางเหนือเพศนะเจ้า อย่างน้อยก็ยังจะมานอนสัมผัสความหนาวจริงๆนะเจ้าว่านอนกลางทางกลางหิมะเป็นอย่างใดนะเจ้า ก็คือทุกคนก็อยากจะมานอนอ่าพักที่นี่เนาะมานอนสัมผัสความหนาวกันนะเจ้า แม้ขอก็แค่ทดลองมาอ่าคืนเดียวนะเจ้าเพราะว่ามีมีโรงแรมอยู่เหมือนกันนะเจ้าแม้ขอพักอยู่โรงแรมแต่ก็ก็มาพักอยู่ที่นี่คืนหนึ่งเนาะอยากมาหันนะเจ้ามาหันมาสัมผัสความหนาวที่เขานอนข้างนอกนะเจ้านอนอ่าข้างนอกว่ามันเป็นอย่างไรนะเจ้าแล้วก็มาอ่าพอความสวยงามของที่นี่ตัวก็เลยเก็บภาพบรรยากาศจะอี้มาฝากคือเพื่อนๆเขาได้พอได้หันกัน นี่นะเจ้าแต่ละประตูแต่ละช่องนะเจ้าข้างในนี่มีไฟให้พร้อมนะเจ้ามีไฟมีอ่ามีอ่าเขาฮ้องว่าอย่างอ่ะ มีคนอ่ารักษาความปลอดภัยนะเจ้า มีความรักษาความปลอดภัยสูงมากนะเจ้าอย่างที่บอกแม้จะประตูแต่ละห้องนอนแม้จะบ่ได้ล็อกนะเจ้าบ่มีประตูล็อกไว้แต่ว่าอ่าก็ ความปลอดภัยสูงมากเลยนะเจ้า นี่ก็คือห้องนอนแต่ละห้องเนาะแต่ละห้องก็จะสละด้วยอ่าภาพต่างๆนะเจ้า เป็นภาพอ่าตีแกะสลักด้วยความสวยงามเนาะ นี่นะเจ้าก็คือเตียงนอนแต่ละเตียงนะเจ้าก็จะเป็นอย่างนี้เนาะสร้างด้วยอ่าหิมะทั้งหมดนะเจ้าก็มีเตียงอ่าสร้างด้วยน้ำแข็งนะเจ้าสร้างด้วยด้วยเตียงน้ำแข็งเนาะแต่ว่าถ้าเป็นผนังนี่เต็มจะเป็นสร้างด้วยหิมะนะเจ้า ลูกแกะสลักอันนี้จะสร้างด้วยหิมะเนาะ ทางหลังตรงนี้เป็นทั้งน้ำแข็งและหิมะทั้งนั้นนะเจ้าความหนานะเจ้าดูความหนาของหิมะนะเจ้าหิมะแล้วก็น้ำแข็งหนาขนาดนี้เลยนะเจ้า ส่วนประตูนี่ยังที่บอกนะเจ้าใจเป็นน้ำแข็งเนาะ ตรงดูว่าใสๆจะอี้นะเจ้าใจเป็นน้ำแข็งนะเจ้าบ่ใจอ่ะบ่ใจกระจกนะเจ้าแต่เป็นน้ำแข็งเด้อ อย่างเตียงนอนจะอี้นะเจ้าก็เป็นน้ำแข็งนะเจ้าบ่ใจว่ากระจกนะเจ้า ถ้าเป๋นภาพผนังจะอี้ เฮาจะบ่สามารถ อ่า เฮาบ่ บ่ เปิ้นบ่หื้อเฮาไปจับนะเจ้า บ่หื้อเฮาจับเนาะ เพราะมันใจ๊ด้วยหิมะนะเจ้า แต่ถ้าเป๋นเตียงนอนนะเจ้า ถ้าเป๋นเตียงนอนนี่เป๋นน้ำแข็งนะเจ้า ทำด้วยน้ำแข็งนะเจ้า จะก็ก้อยปาเปิ้นเฮาไปแอ่วผ่อแต่ละห้องว่าเป๋นอย่างใดนะเจ้า คนไหนอยากหันความสวยงามของประเทศฟินแลนด์กับแม่ยายแมวก็
Look to the light. Look to the put your face that way where the light is coming from.
ตวยมาเด้อเดี๋ยวจะปา เปิ้นๆเฮาไปผ่อตวยกั๋นนะเจ้า
Look to the light.
อย่างตี้บอกแม้เฮาจะอยู่ตี้นี่เมินๆอย่างอี้นะเจ้า
Stand still.
เฮาก็ยังตื่นต๋าตื่นใจ๋กับภาพตี้เฮามาหันอยู่ตรงนี้อยู่เนาะ เพราะว่าแต่ละสถานตี้นะเจ้าจะสวยงามบ่เต้ากั๋นนะเจ้า แต่ละห้องแต่ละห้องนะจะดูจะคล้ายๆกันนะจะจะคล้ายๆกัน แต่ว่าพอเขาเข้าไปข้างในแล้วภาพอ่าภาพในฝาผนังนะเจ้าเปิ้นก็จะทำบ่เหมือนกันเนาะ อย่างแต่ละแต่ละประตูนี่นะเจ้าแต่ละประตูนี่ก็คือเข้าเข้าไปแต่ละห้องนอนนะเจ้า นี่ก็คือเหมือนเป็นห้องโถงนะเจ้าเป็นห้องโถงใหญ่เนาะ นี่ก็จะมีสามเตียงนอนนะเจ้าสามเตียงนอน มีเตียงอ่าสองเตียงใหญ่อยู่ข้างๆนะเจ้านี่ก็คือถ้าเป็นครอบครัวใหญ่นะเจ้าครอบครัวใหญ่ก็คือมาจองอยู่ตรงอันนี้ได้เนาะ ตีสองหมื่นสามพันอ่าสามพันห้าร้อยสามสิบสี่บาทต่อต่ออ่าคืนนี่บ่ใช่ต่อห้องนะเจ้าต่อคนนะเจ้าต่อคนเด้ออ่าคนละสองหมื่นปลายนะเจ้าคนละสองหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสี่บาทนะเจ้าถ้าเป็นเงินไทยเฮาเนาะแต่ถ้าเป็นเงินยูโรก็คืออยู่ที่หกร้อยนะเจ้าหกร้อยห้ายูโรนะเจ้าต่อต่อคืนนะเจ้านี่เด้อจะปั๊บอ่าเปื้อนๆเฮาแอลชมพอแต่ละห้องนะเจ้าแต่ละห้องคือทั่วๆกันเนาะว่าแต่ละห้องเปิ้นแกะสลักแต่ละภาพเหมือนกันก็นะเจ้าเปิ้นแกะได้ภาพได้สวยงามมากเลยนะเจ้านี่ก็คือความงดงามที่เปิ้นอันแกะสลักที่นี่เนาะจากในตัวเมืองของอ่าเมืองหลวงที่แมวเขาอยู่นะจะมาทางเหนือนี่ก็หนึ่งพันห้าสิบกิโลนะเจ้าใช้เวลาการเดินทางนะเจ้าหนึ่งพันห้าสิบกิโลอ่าในการเดินทางมาที่นี่เด้อ นี่ก็คือเปิ้นจะเอาเตียงเปล่าเอาเตียงมามาวางไว้อย่างอี้ก่อนนะเจ้าเพราะว่าอ่า พอเขาเข้าเขาอาจจะนอนนะเจ้าพอตอนที่เขาใกล้จะนอนแล้วเขาก็ถึงจะไปเอาอ่าถุงถุงนอนเนาะถุงนอนที่มันเป็น อัน เก็บความร้อนนะเจ้า ถุงนอนเก็บความร้อนเขาก็ก็ไปฮับเอาตอนตอนที่เขาจะเข้านอนเด้อ มาเดี๋ยวนี้ก็ป้าเปิ้นๆให้เอาชมพอก่อนนะเจ้า แต่ละภาพที่เปิ้นแกะสลักนี่นะเจ้า จะป้าเปิ้นๆเขาก็ก้อยส่องแต่ละห้องไปเด้อตัวไม่เยแมวมา มาพอด้วยกันนะเจ้า ที่บ้านเฮาบ่มีอย่างอี้เนาะที่บ้านเฮามันฮ้อนนะเจ้ามันฮ้อนแม้ก็บ่ฮู้ว่าที่ไหนเปิ้นเปิ้นสร้างอ่าจำลองมาพ้องนะเจ้า แต่อันนี้คือภาพอ่าที่เฮามานอนจริงๆนะเจ้าเฮามานอนจริงๆเฮามาสัมผัสจริงๆเนาะมันเป็นอ่าอุโมงค์น้ำแข็งหรือว่าโรงแรมน้ำแข็งนะเจ้าเปิ้นฮ้องว่าหมู่บ้านหมู่บ้านน้ำแข็งนะเจ้า ข้างในมีไฟมีหยังให้เฮาพร้อมเนาะ พอเฮาเดินไปซับอ่า สักพักหนึ่งก็จะมีเป็นห้องโถงนะจะเป็นห้องโถงอย่างอี้เนาะพอเป็นห้องโถงเสร็จแล้วก็จะมีประตูเข้าแต่ละห้องนะจ๊ะแต่ละห้อง ก็เขาก็จะปาเพื่อนๆเฮาแอลพอกู้ห้องนะจ๊ะจะก็ก้อยเดินพอกู้ห้องว่าแต่ละห้องอ่าเป็นอย่างใดนะจ๊ะ อันนี้เปิ่นตางข้างๆนี่เปิ่นก็เอาไฟนะจ๊ะเอาไฟมาตกแต่งนะจ๊ะ ไฟมาตกแต่งด้วยอ่าข้างในเป็นไฟนะจ๊ะเป็นไฟสีน้ำเงินแต่ข้างนอกนี่เป็นน้ำแข็งนะจ๊ะเป็นน้ำแข็งคุมเนาะ มันก็เลยหันแสงไฟทะลุออกมาอย่างอี้นะจ๊ะ นี่ก็คืออุโมงค์ที่เขากำลังจะเข้าไปอ่าแหมด้านหนึ่งเหมือนกันนะจ๊ะ ถ้าตรงนี้ก็คือตรงประตูที่เขาสามารถมองอ่าพอไปข้างนอกได้นะจ๊ะ คือแสงสว่างข้างนอกส่องเข้ามาได้นะจ๊ะแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกนะจ๊ะเป็นทางแยก นี่นะจ๊ะเปิดจากกั้นบ่ฮื้อผู้คนออกไปเหมือนกันนะจ๊ะพอเขามาพักเขาก็เอารถจอดไว้ทางด้านนั่นนะจ๊ะเอารถจอดไว้ทางด้านนั่นเขาก็จะมา อ่าเข้าพักเนาะ ตวยกั๋นเข้าไปเด้อตวยกั๋นเข้าไปข้างในนะเจ้าจะปาเปื้อนๆเฮาพอกันข้างในนะเจ้า นี่ก็คือเปิ้นอ่าตกแต่งนะเจ้า ตกแต่งอันไฟข้างหลังอ่าพื้นกำแพงนะเจ้าข้างหลังกำแพงก็จะเป็นอ่าตั้งนอกนี่เป็นหิมะนะเจ้าแต่ข้างหลังที่ใสๆออกมานั่นก็คือเส้นใสๆนั่นก็คือที่เปิ้นแต่งด้วยอ่าเส้นน้ำแข็งนะเจ้าเส้นน้ำแข็งคือใส่ไฟมัน อ่าเอาเอาไฟไว้ข้างหลังนะเจ้าเอาไฟไว้ข้างหลังแล้วก็ อ่าเอาน้ำแข็งอ่าเส้นน้ำแข็งเข้าพาดนะจ๊ะมันจะได้ใสทะลุออกมาเนาะถ้าเป็นหิมะนี่มันจะบ่สามบ่สามารถทะลุออกมาได้นะจ๊ะบ่หาบ่สามารถหันแสงได้นะจ๊ะ ตรงนี้นะจ๊ะตรงนี้ก็จะเป็นอ่า Snow Village อ่า Lapland นะจ๊ะ Hotel เด้อตรงนี้เปิ้นเปิ้นก็จะแจ้งให้เฮามาถึงตรงห้องโถงตรงนี้เปิ้นก็จะแจ้งให้เฮาอย่างอี้เลยนะจ๊ะ อย่างที่บอกเขาบ่ได้โฆษณาทางอ่าทางโรงแรมนะจ๊ะเพียงแต่ว่าเขามาเข้าพักเนาะมาเข้าพักก็เลยเอามาเก็บภาพบรรยากาศนะจ๊ะมาฝากคือเปิ้นๆเฮาที่เมืองไทยหรือว่าทั่วโลกนะจ๊ะคือเฮาได้พอได้หันกันนะจ๊ะอย่างคนที่เคยหันแล้วก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะแต่อย่างแม้ก็เชื่อว่าแฮมหลายๆคนก็ยังบ่ได้ยังบ่ได้หันเนาะ ส่วนตรงรูปตีติดอ่าตีติดตรงเสื้อนะจ๊ะตรงเหลือรูปตีติดตรงเสื้อสีชมพูแม่ยายแมวนี่นะจ๊ะก็คือถ้าเราเข้ามาพักในนี้เราก็จะมีรูปอ่าอย่างอีเนาะ เราก็จะมีสติกเกอร์ตัวนี้มาติดหน้าอกนะจ๊ะ แล้วก็ เชื่อว่าเห็นหลายๆคนอ่าก็อยากจะมาแอลก็แม่ยายแมวเด้อเดี๋ยวไปต่อนะจ๊ะแม่ยายแมวจะปาเปื้อนๆเฮาเข้าไป ต่อข้างในนะจะไปพอภาพความสวยงามของ ที่นี่กันเด้อว่าเป็นยังไง ก็ก้อยหมุนตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเพราะตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามมากนะจ๊ะ และเปิ้นจะแกะสลักด้วยต้นไม้เนาะ ช่างนี่ก็ฝีมือมากเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็คงจะอยากเข้ากล้องขนาดเนาะ <laughs> ตัวไม่แมวมาเด้อ ปกติจะบ่ค่อยจะบ่ยอมเข้ากล้องเลยนะจ๊ะสาวสงสัยวันนี้อยากเข้ากล้องนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าเพื่อนๆเฮาแอลพอนะจ๊ะ พอห้องโถงนี่สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เขาก็ไปต่อข้างในนะจ๊ะ แต่ละภาพของห้องโถงนะจ๊ะสวยงามมาก เป็นได้พ้องนะจ๊ะเพื่อนๆเฮาได้พอได้หันแล้วชอบก็หาความงามจะอีนะเจ้า ตรงนี้ก็คือ อ่า ทางเข้าไปข้างในนะเจ้า คนเข้าพักหลายอยู่นะเจ้า อย่างที่บอกเปิ้นก็จำกัดผู้คนเข้าพักเนาะ นี่นะเจ้า ต้นไม้ที่เปิ้นแกะสลักสวยงามขนาดเลยนะเจ้า ก็ขอบคุณเปื้อนๆเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อที่ช่วยอันพอคลิปของแม่เยแมวจนจบนะเจ้า จะปาเปื้อนเฮาเข้าไปข้างในแหมนะเจ้า ก็ก้อยไปทีละห้องอย่างที่บอกนะเจ้า ก็ก้อยไปทีละห้อง มีแหมหลายห้องมากเลยนะเจ้าข้างในที่จะมาให้เฮาได้พอได้หันกัน แต่ละภาพวาด แต่ละภาพการแกะสลัก แต่ละภาพ แต่ละห้องนอนนะเจ้า ว่ามันสวยงามขนาดไหนนะเจ้า ข้างในห้องโถงข้างในนั้นเปิ้นจะแต่งด้วยแสงไฟอ่อนๆนะเจ้า แสงไฟสีม่วงอ่อนๆเนาะ แล้วก็มีไฟส่งตัวนะเจ้า มีไฟส่งข้างล่างขึ้นข้างบนนะเจ้า เป็นแสงไฟสีอันต่างๆนะเจ้า แต่ประตูห้องนอนแต่ละห้องนะเจ้าก็จะเหมือนกันนะเจ้า เปิ้นจะจะเหมือนกันเพียงแต่ว่าข้างในนะจ๊ะ ข้างในภายในนะจ๊ะ มันจะภาพแกะสลักแต่ละห้องมันจะบ่เหมือนกัน มันจะแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะ ยังมีแหมหลายๆห้องเดี๋ยวจะปาเปื้อนๆเฮาไปให้ทั่วๆกันนะเจ้า ยังใดในๆเฮาก็แอลแล้วนะเจ้า ก็แอลให้มันสุดๆไปเลยนะเจ้าห้องนอนห้องนี้ก็จะมีแค่เตียงเดียวนะจ๊ะ บางห้องเปิ้นก็มีอย่างที่บอกถ้าเป็นครอบครัวใหญ่มาเปิ้นก็จะมีเป็นสามเตียงนะจ๊ะ เป็นสามเตียงนอนเนาะ ก็ขอบคุณเปื้อนทุกผู้ทุกคนนะเจ้าที่มาส่งกำลังแรงกายแรงใจช่วยชอบพอคลิปของแม่เยแมวจนจบเด้อ บ่มีอย่างตอบแทนนะเจ้า นอกจากคำว่าขอบคุณเปื้อนทุกผู้ทุกคนนะเจ้า คนไหนที่ชื่นชอบคลิปแม่เยแมวนะเจ้าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงกายแรงใจให้แมวตัวด้วยจ้า จะได้มีแฮงซ้อหาทำคลิปนะเจ้า